บ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับเป็นยังไงเอ่ยปัญหา
ครับพอดีผมจะขอปรึกษา เกี่ยวกับมีหนังสือทวงหนี้ให้ไปชำระหนี้ในฐานะผมเป็นผู้ค้ำประกันรถยนต์นะครับ
อืม
ครับ คราวนี้ว่าผม
เยอะไหมนี่
หนี้เหรอครับหนี้ก็ ถ้ารวมสอง เคสนี้ก็ประมาณน่าจะ200,000ได้เกือบ200,000นะครับ
คุณค้ำสองคนเลยเหรอส
ใช่ครับ
องคันเลยเหรอโอ้200,000 ประมาณ200,000นะอ่า
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ถึงไหนแล้ว
คราวนี้ว่า ตอนนี้มี คือผมได้รับหนังสือทวงถามหนี้ให้ไปชำระหนี้นะครับ
อืม
ออกหนังสือออกมา เมื่อวันที่6พฤศจิกายนปี63ครับ
อืม
คราวนี้ว่า ถ้าผมไม่ได้ไปชำระหนี้มันจะมีปัญหาอะไรไหมครับ
เขาทวงตั้งแต่ปี63ปีนี้ปี 64ครบมา1
ครับ
ปีแล้วคนเช่าซื้อทั้งสองคนเขามีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็อยู่โคราชคนหนึ่งอยู่
อืม
ร้อยเอ็ดคนหนึ่ง
โอ้เอ้า ทีนี้เนี่ยมันปีหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทนาย อธิบายให้ฟังก่อนเนาะเพราะว่าเขาทวงมาก็เงียบกิ๊บเลยไม่รู้ว่าเขาฟ้องคดีหรือเปล่าอะไรยังไงนะเดี๋ยวจะให้ทนายได้ดูตรงนี้นิดนึงเชิญพี่ทนายวสันต์ครับ
ครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า
อ่า
ภูมิลำเนาของ คนที่เป็นผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับ อยู่โคราชบ้าง อยู่ร้อยเอ็ดบ้าง
อืม ครับ
นะครับ และอาจจะอยู่คนละที่กับคนค้ำอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาฟ้องนะครับเขาก็จะฟ้องไปที่ศาล
ครับ
อืม
ที่ศาลณภูมิลำเนาของจำเลยนะครับ ก็คือจำเลย
อืม
ที่หนึ่งกับที่สองที่ว่ามานี่แหละ
ครับ
นะครับนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเขาฟ้องมาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องส่งหมายมาที่เรา ถ้าเกิดเขาฟ้องเราในฐานะผู้ค้ำประกันด้วย นะครับการที่เราจะรู้นะครับ
อืม
เราก็เช็คนะครับ สามารถตรวจสอบไปได้นะครับ โดยที่สอบถามไปที่คนที่เขาเช่าซื้อหรือสอบถามไปที่บริษัท นะครับ ว่าคุณ
อ๋อ
บอกกล่าวทวงถามมาตั้งแต่วันที่6พฤศจิกา63แล้วตอนนี้มันก็ปีหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับ ส่วนมากเขาจะให้เวลาเนี่ยก็ไม่กี่เดือนกี่ปีแล้วนะครับ
ครับ
เพราะอันนี้ถึงเขาเรียกว่าถึงส่วนฝ่ายคดีและฝ่ายกฎหมายแล้ว
ครับ
นะครับเขาก็จะบอกในหนังสือนั้นว่าบอกเลิกสัญญา
ครับ
นะครับ ให้มาชำระหนี้ภายในกี่วันกี่วันตรงนี้นะครับ หากไม่ดำเนินการหรือไม่ติดต่อมาภายในกี่วัน ข้าพเจ้าก็มีความเสียใจที่จะดำเนินการฟ้องร้องบังคับท่านตามกฎหมายต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ทีนี้มันนานแล้วตรงนี้ก็ดูด้วยบางทีคนไปชะล่าใจ
ครับ
นะครับไปดูอีกทีนึงอ้าวมีหมายบังคับคดีมาแล้วยึดทรัพย์บ้านเราอะไรเรานะครับ ในฐานะเราเป็นคนค้ำประกันเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูเพราะมีกฎหมายในการที่จะเอื้อ ประโยชน์ให้เราอยู่หลายประการนะครับ
อืม
ประการแรกเลยนะครับที่เราไปค้ำเขาเนี่ยนะครับนับแต่ลูกหนี้ผิดนัดเนี่ยเขาต้องบอกกล่าวเรามาก่อนนะครับ60วัน นะครับให้เรารู้เลยว่าลูกหนี้รายนี้นะที่เราไปค้ำเนี่ยผิดนัดแล้วนะ
ครับ
ถ้าผิดนัดแล้วเราก็เข้าไปแก้ไขปัญหาก็คือเขาอยากให้เราเข้าไปแก้ปัญหาได้ทันทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับหากเขา
ครับ
ไม่ดำเนินการตรงนี้นะครับมันก็จะหลุดพ้นนะครับในเรื่องของค่าขาดราคาค่าดอกเบี้ยนะครับก็จะคิดได้เพียง60วันหลุดจาก60วันนี้เราก็จะหลุดหมดตามกฎหมายนะครับค่าขาดราคาก็ไม่ได้นะครับ
อืม อืม
ขายแล้วได้เงินไม่พอก็ช่วยไม่ได้ดอกเบี้ยก็คิดไม่ได้อย่างนี้นะครับเราก็ต้องตรงนี้นะครับส่วนของผู้ค้ำประกันที่จะได้รับประโยชน์เพราะเคยมีคำพิพากษาฎีกามานะครับในเรื่องนี้นะครับว่ามีการบอกกล่าวมาถูกต้องไหมนะครับตรงนี้นะครับถ้าบอกกล่าวมาเกินนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของกฎหมายนะครับที่เขียนคุ้มครองเราไว้นะครับก็ต้องไปดูตรงนั้น นะครับแต่ก็เป็นห่วงนะครับว่านี่ปีกว่าแล้วนะครับมีการฟ้องร้องหรือยังนะครับถ้าเกิดว่าทาง คุณอนันต์นะครับมีเบอร์โทรนะครับทางศาล แล้วก็สามารถโทรไปเช็คได้อยู่นะครับตามศาลที่ภูมิลำเนานะครับเช่นโคราชหรือร้อยเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่ามีคดีของเราขึ้นไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็อาจจะเช็คดูก่อนได้
คือ
นะครับ
ครับอันนี้คือถ้าเราจะเช็คว่าทาง บริษัทไฟแนนซ์เขาฟ้องหรือไม่ฟ้องนี่เราเช็คไปได้ที่ภูมิลำเนาของผู้ซื้อเหรอครับ
คือตรงนี้เช็คที่ศาลส่วนมากนะครับการฟ้องคดีแพ่งเนี่ยต้องฟ้องณภูมิลำเนาของจำเลยนะครับทีนี้เขาจำเลย
ศาล อืม
อ๋อ
คนที่เป็นจำเลยที่หนึ่งก็คือผู้เช่าซื้อ
อืม
นะครับอยู่โคราชอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะไปฟ้องที่โคราชอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ้าวคนร้อยเอ็ดอยู่อำเภออะไรฮะ
แล้ว อำเภอโพชัยครับ
เตรียมปากกานะ
ครับผม
ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดจดเบอร์ครับ
ครับ
043
043ครับ
511
511ครับ
406
406ครับ
นั่นที่ร้อยเอ็ด ที่โคราชอยู่อำเภออะไรฮะ
พนนไทยครับ
จดเบอร์ของศาลแขวงนครราชสีมาก่อนฮะ
ครับผม
044
044ครับ
258
258ครับ
560
5 60นะครับ
อ่า
ก็คือต้องโทรไปเช็คที่ศาลที่ภูมิลำเนาผู้ซื้อใช่ไหมครับว่าเขาฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ใช่ครับ อ้าวจดเบอร์ศาลจังหวัดนครราชสีมาครับ044
ครับ 044ครับ
243
243ครับ
555
555ครับ
รีบตามเรื่องของตัวเองนะเพราะเรื่องคนค้ำเมื่อกี้ทนายวสันต์บอกมันมีข้อต่อสู้ในหลายประเด็นทั้งประเด็นเรื่องการค้ำทั้งประเด็นเรื่องเงื่อนไขของการเช่าซื้อ บางคนก็ ไม่ค่อยสนใจพอศาลตัดสิน มาดูแล้วมันร้องอดควรทีหลัง ว่าตัวเองควรต่อสู้กลับไม่ไปสู้แล้วกลับไม่สนใจเรื่องแม้บางทีรู้ว่ามีศาลมามีหมายศาลมานัดให้ไปขึ้นศาลก็ไม่ไปท้ายที่สุดแทนที่จะไม่ต้องเสียตังค์คือไม่ต้องเป็นหนี้แต่กลับมาต้องเป็นหนี้เพราะความละเลย โดยที่ไม่ไปศาลแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเช็คแล้วยังไม่ฟ้องจากศาลที่ผมให้ไป3ศาลนะศาลร้อยเอ็ดศาลแขวงนครราชสีมาและศาลนครราชสีมาถ้าเช็คแล้ว
ครับ ครับ
ไม่มีในสารระบบว่ามีการฟ้องคดีซึ่งตัวคุณน่ะบอกเลขบัตรประชาชนหรือบอกชื่อไปเจ้าหน้าที่เขาจะเช็คให้ได้คุณก็ไปหาข้อมูลจากไอ้คนที่มันเช่าซื้อบอกเฮ้ยมีการฟ้องมาไหมนะลองไปสอบถามเขาดูหรือโทรไปที่บริษัทที่เขาทวงหนี้นั่นแหละ
อ๋อ
นะ ถ้าเช็คทั้งหมดแล้วทั้งศาลทั้งคนเช่าซื้อและ
อ๋อ ครับ
คนที่เป็นเจ้าหนี้เขายังไม่ฟ้องเอาละทีนี้เราค่อยมาตั้งหลักดูว่าเราจะดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้เราอย่างไงนะ
อ๋อแล้วขอถามอีกนิดนึงครับสมมติถ้าเรา
ครับ
มีเห็นว่ามีหนังสือแจ้งทวงถามเนี่ย อันนี้หนังสืออันนี้มันจะมีอายุไหมครับในการยื่นฟ้องศาลนะครับ
เชิญฮะพี่วสันต์ฮะเขาใช้หนังสือทวงถามเป็นอายุความไหมเชิญฮะ
ครับ ครับเวลาเขาทวงถามมานะครับเขาก็จะกำหนดให้เราชำระภายในกี่วันกี่วันติดต่อเข้าไปนะครับถ้าคุณอยากจะเจรจาตกลงในยอดหนี้คุณก็สามารถติดต่อไปได้ภายในกี่วันตรงนั้น นะครับแต่ในเรื่องของอายุความนี่ก็เป็นมันก็มีอายุความในเรื่องของสัญญาเช่าซื้อนะครับของเขานะครับการเช่าซื้อถ้าเกิดเป็นการซื้อขายกันธรรมดาติดต่อกันอย่างเงี้ยนะครับซื้อขายเช่าซื้อก็5
อืม อืม อืม
ปีหรือ อายุความทั่วไปในการฟ้องร้องค่าขาดประโยชน์ค่าอะไรนี่10 ปีนะครับ
ครับ ดูเป็นประเด็นไปฮะ
หมายความว่า สมมติถ้าเขาไม่ฟ้องภายใน5 ปีใช่ไหมครับ ก็คือตรงนี้ก็
คือคือคุณ
ไม่สามารถที่จะ
คืออย่างนี้ฮะ คุณสุภสิทธิ์อย่าไปสนใจที่อายุความแม้อายุความขาดที่นั่งนับ
ครับผม
แต่เจ้าหนี้มีสิทธิ์ฟ้องไหมอ้าวเชิญพี่ทนายวสันต์ฮะ
ครับ
ครับเรื่องอายุความนี่นะครับก็เป็นข้อที่เราจะต้องไปต่อสู้นะครับว่ามันขาดยังไง
อ่า อืม ครับ
นะครับถ้าเราถูกฟ้องมาเราเพิกเฉยไม่ไปศาลเนี่ยศาลก็ไม่ได้พิจารณาให้นะครับ
อ่า
อันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะครับ
อายุความขาด
ไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆครับ
เจ้าหนี้ก็ฟ้องได้ ลูกหนี้ก็มานั่งนับอยู่ที่นอกศาลเนี่ยแหละโอ้ยขาดแล้วขาดแล้วไม่เป็นไรหรอก
ฟ้องได้ครับ
ศาลไม่สามารถไปหยิบยกเรื่องอายุความมาช่วยจำเลยได้นะ
ครับ อ๋อ
ตัว
ครับเพราะว่า
ลูกหนี้คนที่กล่าวอ้างเรื่องอายุความเมื่อโดนฟ้องต้องไปต่อสู้เอง
ครับ เพราะว่าผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณไม่ต้องไปนั่งนับเรื่องอายุความอ่ะคุณไปเช็คตามที่เราบอกก่อนว่าคดีขึ้นศาลหรือยัง ถ้ายังไม่ขึ้นโอเคมันฟ้องมาเนี่ยมานั่งดูข้อเท็จจริงกันว่าเขาฟ้องมาประเด็นเนี้ยขาดหรือไม่ขาดอายุความมีประเด็นข้อต่อสู้อะไรแล้วค่อยไปว่ากัน นี่คือความใส่ใจในคดีนะ
อ๋อก็คือเช็คทั้งสามที่เลยใช่ไหมครับ ผม
เช็คทั้ง3ที่เช็คทั้งคนฟังดีๆเดี๋ยวมันวนละ
พอดี
เช็คทั้ง 3ศาลเช็คทั้งคนเช่าซื้อเช็คทั้งเจ้าหนี้ฟ้องฉันหรือยังเพื่อจะได้เอาข้อมูลมาให้มันตรงกันว่าอ๋อยังไม่ฟ้องคดี
ครับ อ๋อ อ๋อ
แล้วค่อยมานั่งดูว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนะ
ครับอีกข้อหนึ่งครับแสดงว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจถ้าในอนาคตเนี่ยเกิดเรามีเงินทองทรัพย์สินเข้ามาแล้วก็ยังไม่แน่ว่าเขาจะยื่นฟ้องแล้วก็ยึดทรัพย์เราใช่ไหมครับถ้าอายุ เกิน1 ปีไปแล้วจากหนังสือทวงถามหนี้เนี่ยครับ
คือไอ้หนังสือคุณไม่ต้องไปสนใจเขา11 ปี12ปีเขาก็ทวงได้เพราะนี่ไม่ได้ยุติ20ปีเขาก็ยังมีหนังสือมาทวงได้ประเด็นเรื่องอายุความมันอยู่ที่เงื่อนไขประเด็นในเขาฟ้องถ้าเขาฟ้องค่าขาดราคามา
ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ยมันจะนับจากเมื่อมีสิทธิ์ในการที่จะ เริ่มนับอายุความก็คือเมื่อเขายกเลิกสัญญาเขาไม่ได้นับจากหนังสือทวงหนี้
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
อย่าไปสนไอ้เรื่องหนังสือทวงหนี้ไปทำตีสิ่งที่เราบอกก่อนนะ เอาสนใจตรงนี้ก่อน แล้วได้ข้อเท็จจริงแล้วค่อยกลับมาถามว่าผมไปเช็คแล้ว ยังไม่ฟ้องตอนนี้จะต้องทำยังไงหรือทำยังไงนะ
อ๋อครับผม ได้
เอาเป็นขั้นๆนะเรื่องแก้กฎหมายแก้ปัญหาเนี่ยนะ
ครับ ครับขอบคุณ